ดาวพฤหัสบดีย้ายใหญ่จะส่งผลทั้ง 12 ราศีไปในทิศทางไหนบ้าง วันนี้เราจะมาเคลียร์ชัดครบจบคำทำนายในคลิปนี้กันเลยครับ ดาวพฤหัสบดีครับเป็นดวงดาวที่ดีที่สุดครับ ถือเรียกว่าเป็นดวงดาวพระเอกเลยนะครับ ที่จะเป็นตัวช่วยนะครับ หรือตัวขับเคลื่อนให้กับทุกๆราศีโดยเฉพาะเรื่องของการงาน การเงินความสำเร็จและโชคลาภและราศีไหนครับที่จะได้รับอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีในช่วงย้ายในครั้งนี้ เรามาฟังคำทำนายกันครับมาเริ่มต้นกันที่ชาวราศีกรกฎกันเลยครับ ดาวพฤหัสบดีจรเป็นวินาศกับดวงชะตาส่งผลถึงเกิดการเปลี่ยนแปลงกับชีวิตบางอย่างเกิดขึ้นแบบไม่คาดฝัน บางคนอยู่ดีๆครับจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยผลักดัน รวมไปถึงผู้มีบังคับบัญชาคอยหนุนหลังด้วยนะครับ หรือแม้กระทั่งบางคนครับอยู่ดีๆครับจะมีคนมาช่วยหนุนหลังในเรื่องของ support ในเรื่องของการเงินและหลักทรัพย์ครับเรียกได้ว่าช่วงนี้ครับคุณจะมีเงินเข้ามาแบบงงๆและมีโชคเข้ามาแบบฟลุกๆครับ เพียงแต่ว่าครับเราต้องระวังด้วยนะครับในเรื่องของคนอิจฉาริษยาตาร้อนนะครับ คุณนะครับจะทำอะไรช่วงนี้ครับอย่าออกนอกหน้าพยายามพาตัวเองไปอยู่เบื้องหลังจะดีที่สุดเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ย เป็นดาวพฤหัสบดีที่จะคอยผลักดันหนุนหลังในช่วงปี 2568 นี้อย่างแน่นอนครับสำหรับชาวราศีเมษหากพูดถึงราศีของคุณแล้ว ยังเป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงหลายเรื่อง และส่งผลลัพธ์ดีแบบชัดเจน ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าในเรือนสหชะโยกนาคอยู่ในภพที่ 3 นั่นหมายความว่าดวงชะตาของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดต่อการลงทุนนะครับรวมถึงการเดินทางจะส่งผลดีนะครับและโดดเด่นที่สุดในเรื่องของเชิงการค้าขายการเจรจาการสรุปข้อตกลงการเปิดการขาย เรียกได้ว่าคุณเป็นราศียืนหนึ่งในเรื่องนี้เลยครับสำหรับชาวราศีมิถุนเดือนนี้มีความสำคัญมากๆเลยจะเป็นจุดเปลี่ยนและเป็นจุดสตาร์ทวงรอบใหญ่ในชีวิตของคุณกันเลยทีเดียวโดยเฉพาะดาวพฤหัสบดีครับ ดาวที่ดีที่สุดจากโคจรเข้ามาในชีวิตของคุณอยู่ยาวๆไปถึง 12 เดือนจะส่งผลดี ซึ่งดาวพฤหัสบดีครับมาจากเรือนกัมมะนะครับส่งผลทำให้ความสำเร็จในเชิงความก้าวหน้าได้เป็นอย่างดี และที่สำคัญหากใครเริ่มต้นหาสิ่งใหม่ๆ ก็จะเข้ามาหาคุณ นอกจากนี้ความสำเร็จโชคลาภและการเงินก็จะวิ่งพุ่งเข้าชนคุณแบบไม่เกรงใจใครกันเลยทีเดียวครับสำหรับผู้ที่เกิดราศีพฤษภหลายๆ คนมักตั้งคำถามอยู่ในใจอยู่เสมอว่าทำไมชีวิตไม่เลิศไม่ปังเสียทีครับก็ขอให้ใจเย็นๆครับย้ำอีกทีว่าดวงดาวเพิ่งคลายตัวกำลังจะย้ายราศีขอให้นิ่งๆสักพักหนึ่งปีนี้เป็นปีที่ดาวดีที่สุดโคจรส่งผลดีทำให้ราศีของคุณโดดเด่นมากๆเลย และกลับมาพลิกฟื้นอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าในเรือนกดุมภะเป็นศูนยพาหะอันทรงพลัง เรียกได้ว่าการเงินราบรื่นลงตัวพลิกดวงเศรษฐีโดยฉับพลัน จำเอาไว้ว่าความโชคดีมีไว้ให้คนกล้าอย่างคุณเสมอครับสำหรับผู้ที่เกิดราศีธนู คุณเป็นราศีที่ดวงเด่นดาวรุ่งโดดเด่นไม่แพ้ใครหากพูดถึงดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณเองและเป็นดาวที่ดีที่สุดด้วยจะโคจรเข้าในเรือนปัตตนิและเล็งราศีของคุณเองเรียกได้ว่าจะมีข่าวดีตามมาหลายเรื่องกันเลยทีเดียวครับซึ่งบางคนจะมีบ้านมีรถมีที่อยู่อาศัยบางคนจะมีหุ้นส่วนที่ดีเจอคู่ค้าที่ดีนอกจากนี้ในเรื่องของความรักคนโสดมีเกณฑ์ที่จะสมหวังและที่สำคัญจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนด้วยเรียกได้ว่าสวยขยี้ใจนะครับปีที่แล้วไม่มาปีนี้ครับมาแน่นอนสำหรับราศีของคุณครับสำหรับผู้ที่เกิดราศีตุลซึ่งก่อนหน้านี้คุณจะต้องเผชิญกับความท้าทายมาหลายเรื่องเจออุปสรรคปัญหามาเยอะแต่ไม่ต้องกังวลไปนะครับดวงดาวใหญ่ๆจะย้ายก็จะส่งผลกับราศีของคุณแบบ 100% กันเลยทีเดียวดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าในเรือนสุภะจะส่งผลในเชิงความก้าวหน้าเกิดขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนับจากนี้เป็นต้นไปทุกอย่างก็จะเริ่มคลี่คลายแล้วนะครับดวงการงานก็จะเริ่มคึกคักส่งผลดีกับราศีของคุณและข่าวดีคุณจะเจอมิตรแท้เพื่อนร่วมงานที่จะคอยส่งเสริมเกื้อกูลสนับสนุนในเรื่องของโอกาสและความสำเร็จเข้ามาครับเกิดราศีสิงห์ต้องขอคารวะจากใจจริงๆครับ ถึงแม้ว่าชีวิตคุณจะถูกสู้กลับมาตั้งเยอะนะครับบางคนเหนื่อยล้าบางคนท้อใจมาตั้งหลายครั้ง แต่ครั้งนี้ครับคุณจะไม่สูญเปล่าอย่างแน่นอนครับภาระหนี้สินต่างๆก็จะมีทางออกแล้วนะครับนับตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภาเป็นต้นไปครับหากใครที่เคยเจ็บจนเจ๊งนะจะกลับมาลุ่งพุ่งติดจรวด นะครับโดยเฉพาะดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้าในเรือนลาภะชีวิตจะเปลี่ยนแปลงจะดีดีขึ้นจะมีโชคลาภหล่นทับเตรียมตัวเป็นเศรษฐีป้ายแดงได้เลยครับสำหรับผู้ที่เกิดราศีกันเป็นที่เข้าใจกันว่าดาวเสาร์กำลังเข้ามาหาในดวงคุณทำให้คุณเกิดมีความกังวลใจอยู่บ้างก็ขอให้มีสติครับและก็สบายใจได้เพราะมีดาวพฤหัสบดีครับยัง support ดวงชะตาของคุณโคจรเข้าในเรือนกัมมะเป็นจุดจอมฟ้าทำให้ดวงการงานของคุณดีมีความก้าวหน้ามีเกณฑ์ขยับขยายซึ่งจะนำพาความโชคดีความสำเร็จและสมหวังและความมั่นคงกับราศีของคุณครับสำหรับชาวราศีกุมถือได้ว่าไม่มีดวงดาวร้ายๆมาเบียดเบียนราศีของคุณเลย เรียกว่าพ้นเคราะห์แล้วดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าในเรือนปุตตะนะครับแต่ต้องระมัดระวังเรื่องของการเจ็บป่วยของบุตรบริวาร ตั้งใจฟังดีๆครับเรื่องของการเรียนความรู้วิธีการใหม่ๆรวมไปถึงอะไรใหม่ๆก็ตามเนี่ยหรือการลงทุนจะส่งผลดีกับราศีของคุณเช่นคุณจะมีงานใหม่ๆมีเงินใหม่ๆมีโชคใหญ่ๆและที่สำคัญ สวยและรวยมากซะด้วยครับสำหรับชาวราศีพิจิกคุณเป็นราศีที่มีความก้าวหน้ามั่นคงศัตรูแพ้ภัยครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแต่จะต้องระมัดระวังเรื่องของรายจ่ายจะมีเข้ามามาก จะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่มีเกณฑ์เจ็บป่วยครับ และนอกจากนี้อย่าไว้ใจใครครับปัญหาต่างๆเนี่ยจะเกิดขึ้นจากคนใกล้ชิดที่จะสร้างความวุ่นวายกับราศีของคุณ คุณมีดวงดาวพัดภาคครับคือดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าในเรือนมรณะส่งพลังถึงดวงและราศีของคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องระมัดระวังมันทำบุญให้เยอะนะครับในช่วงดาวพฤหัสบดีย้ายครั้งนี้ครับสำหรับผู้ที่เกิดราศีมังกรผ่านอุปสรรคมาเยอะถึงแม้ว่าคุณจะเจอเรื่องไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เช่นการยกเลิกการถูกเปลี่ยนโดนเอาเปรียบปัญหาต่างๆหนักๆลุมเล้าเข้ามาพร้อมกันแต่ข้อดีครับคุณจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เข้ามาโดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภครับหลังวันที่ 13 พฤษภาคมเป็นต้นไปจะมีความก้าวหน้าจะเกิดความท้าทายใหม่ๆเกิดขึ้นมากดาวพฤหัสบดีจรเป็นอริแปลว่าการเริ่มต้นการบุกเบิกการต่อสู้หลังจากนี้ครับคุณจะต้องเหนื่อยเริ่มต้นแต่สุดท้ายจะสบายทีหลังอย่างแน่นอนครับสำหรับผู้ที่เกิดราศีมีนหากพูดถึงความเลิศความปังแล้วคุณเป็นราศีที่ติดอันดับความฮอตไม่แพ้ราศีอื่นโอกาสดีๆยังเปิดให้กับราศีของคุณอยู่เสมอดาวพฤหัสบดีครับโคจรเข้าในเรือนพันธุ อันทรงพลังส่งแสงทำให้คุณมีเกณฑ์ตั้งหลักตั้งตัวได้นอกจากนี้งานของคุณมีความมั่นคงมากขึ้นหากใครที่อยากมีบ้านมีรถมีที่อยู่อาศัยรวมไปถึงการขอเครดิตคุณจะมีข่าวดีเป็นจังหวะนี้โอกาสทองของคุณแล้วครับ